ในส่วนของปราจีนบุรีตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เราก็มองเห็นนะครับอย่างที่บอกว่าเราเห็นตลาดที่ค่อยๆเติบโตจำนวนมากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เจอเรื่องของสถานการณ์มลพิษต่างๆตอนนี้เราพอจะมีทิศทางเป็นอย่างไรได้บ้างครับ
ตอนนี้นะคะถ้าเราดูเรื่องของการปนเปื้อนมลพิษในจังหวัดปราจีนบุรีขยายอยู่ใน2อำเภอค่ะก็คืออำเภอศรีมหาโพธิ์กับอำเภอกบินบุรีซึ่งพื้นที่เกษตรอินทรีย์เนี่ยแน่นอนนะคะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกันแต่ว่าเกษตรอินทรีย์ค่ะเขาก็มีความพยายามที่จะมีการทำโซนเรื่องของดินเรื่องน้ำนะคะรวมไปถึงการทำเกษตรอินทรีย์เขาจะไม่ใช้น้ำในลำคลองค่ะจะไม่ใช้น้ำในพื้นที่สาธารณะแต่ว่าจะมีการใช้น้ำเฉพาะของตัวเองเท่านั้นนี่ก็เป็นความพยายามเป็นมาตรฐานที่เกษตรอินทรีย์พยายามที่จะรักษาเอาไว้แต่ดิฉันลงพื้นที่ไปดูการปนเปื้อนในจังหวัดปราจีนบุรีพบว่าตอนนี้นะคะมีการรุกขยายไปใน2อำเภอนั้นเต็มพื้นที่เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรายังจำภาพเหตุการณ์ควันสีเหลืองที่เกิดขึ้นในชุมชนหนองหอย ผ่านมาวันนี้นะคะครบ1เดือนพอดีค่ะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะระบุได้อย่างชัดเจนนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ว่ามีการสันนิษฐานจากคนที่ทำงานในเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นการ ใช้สารเคมีน้ำสารเคมีหลายๆชนิดเทรวมกันจนทำให้เกิดควันที่เห็นจากข่าวลักษณะแบบนี้นะคะ จนถึงตอนนี้ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนค่ะแต่ว่านี่เป็นจุดแรกของการเริ่มต้นในการส่องดูชุมชนหนองหอยนะคะว่ากำลังมีอะไรเกิดขึ้นในพื้นที่บ้างติดตามจากรายงานค่ะ หลังเกิดเหตุการณ์ควันเหลืองในโรงงานอุตสาหกรรมรีไซเคิลของนายทุนจีนในหมู่บ้านชาวบ้านหนองหอยหมู่10ตำบลศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีขึ้นป้ายคัดค้านทันที จากเหตุการณ์นี้นำมาสู่การตรวจสอบโรงงานในพื้นที่อีกหลายจุด และพบว่าบางโรงงานกำลังมีการขยายกิจการ
ไม่มันจะมีแบบถูกกฎหมายแล้วที่ปลอมปนลงไปอ่ะ
เอาเป็นว่า 9 จุดนี้คือจุด
3 4
มูลนิธิบูรณนิเวศตรวจสอบการขออนุญาตของโรงงานในหมู่บ้านพบความผิดปกติหลายจุด
ครับแล้วก็ตรงเนี้ย 5
เมื่อเราส่องลงไปปั๊บเนี่ยเราก็พบว่ากลุ่มพื้นที่บริเวณเนี่ยมันมีโรงงานหลายประเภทที่เกิดขึ้น เช่น มีโรงงานหล่อหลอมที่ยังไม่ได้รับใบอนุญาตนะ แล้วก็มีโรงงาน เท่าที่เราเช็คไปนะคะ เราเช็คไปก็คือว่ามีโรงงานที่เกี่ยวกับเตาเผาขยะติดเชื้อด้วย แล้วก็มีโรงบดย่อยตะกันอย่างเงี้ยฮะ มี1ถึง1 105 106 ในพื้นที่นี้นะคะ แล้ว60นี่ไม่แน่ว่า60ที่ว่าหล่อหลอมเนี่ยมันมาจาก106หรือเปล่า ซึ่งมันยังไม่ได้ขออนุญาต มันก็เลยเห็นว่าเป็นกลุ่มการจัดการด้านกากอุตสาหกรรมหรือขยะเนี่ยชัดเจนมากขึ้นค่ะ บางอาคารยังไม่มีใบ เราไม่ได้ใบ แล้วไม่สามารถค้นได้ว่ามีใบอนุญาตแล้ว ไม่มีใบอนุญาตนะ ส่วนบางอาคารเนี่ยมีใบอนุญาต แต่ว่ายังไม่มียังเป็นพื้นที่บ่อน้ำอยู่เลย อย่างเงี้ยเราก็ต้องถามว่าเอ้ยตกลงแล้วมันสร้างถูกที่ไหม คำถามใหญ่ๆเลยคือมันเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่นี้ การบริหารจัดการเกิดอะไรขึ้น
ก่อนที่โรงงานจะมาตั้งในพื้นที่ได้ ชาวบ้านต้องรับรู้และผ่านการทำประชาคมก่อน แต่ที่ผ่านมาหลายคนไม่เคยทราบ บางคนไม่รู้ว่าโรงงานทำกิจการเกี่ยวกับอะไร ขณะที่แรงงานทั้งหมดเป็นแรงงานข้ามชาติ ส่วนการซื้อขายที่ดินให้กับนายทุนจีน เป็นการเปลี่ยนมือมาหลายทอดแล้ว
ก็ขายไปสองเจ้าแล้วมือที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย มีใคร อันนี้มือที่สามค่ะ
ที่ดินนะ แสดงว่าตอนที่ขายกันครั้งแรกอ่ะไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรหรอก
ก็ปลูกมันที่บ้านนี่ปลูกเองทำเอง แต่เขาคนที่เขา ขายน่ะเจ้าของน่ะเขาตายแล้วเหลือแต่ลูกเมียเขาเข้ามาขาย เนี่ย ขายที่นี้ไม่ได้ขายเจ้านี้ก็ขายไปอีกเจ้าอื่นเขาก็อีกเจ้าหนึ่งเขาก็มาซื้อนี่แหละเจ้าที่สามเนี่ย มาซื้อก็แค่ประชุม ว่าเขาจะมาเปิดโรงงานอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าโรงงานอะไร
ลักษณะของการตั้งบ้านเรือนในชุมชนหนองหอย มีลักษณะกระจาย บางบ้านไม่เคยได้กลิ่นเหม็น และยังไม่รู้สึกถึงผลกระทบ ขณะที่บางคนเริ่มรู้สึก
บ้านผมจะอยู่ตรงนี้ ก็ห่างจากนี่ไปถึงโรงงานประมาณกิโลกว่าๆ พอมีกลิ่นมาก็เลยขี่รถหาดูว่ามันกลิ่นมันมาจากตรงไหน ก็ไปเจอกลิ่นไปเจอควันที่โรงงานบางคืนมันก็จะออก2 ปล่อง บางคืนมันก็ออกปล่องเดียวถ้าเกิดมันออก2 ปล่อง กลิ่นแรง จนถึงเช้าอ่ะ ต้องออกจากบ้านเลย บางครั้งก็นอนคุมโปง คุมโปงก็เอาไม่อยู่ กลิ่นก็มาเหมือนเดิมเหม็นเหมือนเดิมเหม็น แล้วมันก็จะแสบจมูกคอแห้ง ถ้ามันแรงถ้ามันกลิ่นแรงๆจะแน่นหน้าอกทันที
ชาวบ้านยังเล่าให้ฟังว่าน้ำประปาที่ใช้อยู่ในหมู่บ้าน บางวันเริ่มมีสีเหลืองขุ่น มีกลิ่น แต่การสำรวจเบื้องต้นของทีมข่าวและทีมงานของมูลนิธิบูรณนิเวศ การตรวจเบื้องต้น น้ำในบ่อดินที่ใกล้โรงงานที่สุดจุดหนึ่ง ยังพบน้ำอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน อรวรรณสุขโขไทย PBS รายงาน เรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมจากมูลนิธิบูรณนิเวศนะคะ ซึ่งเขามีการทำสำรวจข้อมูลเอาไว้ในอำเภอกบินบุรีและศรีมหาโพธิ์ค่ะ ข้อมูลที่เห็นอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ก็เห็นปักหมุดนี่คือโรงงานอุตสาหกรรมที่ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะคะ ว่าได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องกลิ่น รวมไปถึงปัญหาที่มีการลักลอบทิ้งในพื้นที่ด้วยนะคะ อันนี้คือเกิดจากโรงงานรีไซเคิลขยะ ไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกฝังกลบ แล้วก็ประเภทโรงงานหลอมนะคะ นอกจากนี้ค่ะดิฉันยังลงพื้นที่ไปในพื้นที่นะคะเมื่อปีที่แล้วค่ะเราจะไปเจอกองยิปซัมที่ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่อันนี้คือตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีค่ะอันนี้เป็นภาพที่ดิฉันบันทึกเอาไว้เมื่อปีที่แล้วสภาพก็จะเป็นขาวโพลนเหมือนกองภูเขาแบบนี้แหละค่ะแล้วปีนี้ เพิ่งอาทิตย์ที่แล้วดิฉันกลับไปสำรวจอีกครั้งนี่เป็นภาพที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่นะคะเนี่ยค่ะ นี่คือสภาพที่ยังคงถูกทิ้งไว้เหมือนเดิมไม่ได้รับการแก้ไขใดๆแม้ว่าชาวบ้านจะมีการร้องเรียนไปแล้วก็ตาม มีหนำซ้ำนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะจะเป็นคราบดำๆแบบนี้ ไม่ได้รับการฟื้นฟูแล้วยังไม่พอนะคะยังมีการลักลอบเอาน้ำเสียไปเทซ้ำด้วยนี่แหละค่ะก็จะเห็นเป็นภาพดำๆแบบนี้เลยนะคะ ปัญหาจากกองนี้เนี่ยที่อยู่เหนือต้นน้ำของชาวบ้านค่ะจุดนี้เนี่ยจะอยู่เหนือต้นน้ำค่ะเวลาที่มีฝนตกลงมามันก็จะชะลงมาตามคลองสาธารณะจุดที่ดิฉันไปสำรวจใกล้ที่สุดคือหมู่บ้านคลองร่วมนะคะที่นี่เนี่ยมี384หลังคาเรือน 1,358 คนน้ำจากคลองนี้จะได้รับที่เกิดจากการชะล้างกองยิปซัม ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นภาพที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ค่ะในช่วงฤดูฝนภาพนี้ก็คือมันจะเหมือนกับเป็นผงซักฟอกฟองสบู่ และก็นี่ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเดียวที่เกิดกับผลกระทบที่ชาวบ้านแบกรับอยู่ในเวลานี้นะคะที่ผ่านมาค่ะชาวบ้านยืนยันว่าร้องเรียนไปที่หน่วยงานหลายครั้งสุดท้ายเงียบไม่มีใครรับผิดชอบการฟื้นฟูก็ไม่เกิดขึ้นจริงค่ะ
การจัดการมลพิษที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยการรับมือกับเรื่องพวกนี้ผมถือว่ามันจากประสบการณ์ที่ผ่านมาถือว่ามันล้มเหลวนะครับมันไม่สามารถจับกุมผู้ดำเนินความผิดได้ไม่สามารถดำเนินคดีได้ไม่สามารถฟื้นฟูพื้นที่ที่ ถูกลักลอบทิ้งหรือมีการจัดการมลพิษที่เกิดผลกระทบจากโรงงานที่มีอยู่แล้วได้สักที่เลยนะครับเราก็ยังมองว่าการรับมือของเรามันไม่ดีกบินบุรีมีพื้นที่ 14 ตำบลนะครับมี วิสาหกิจชุมชน เกษตรอินทรีย์9ตำบลนะครับเป็นพื้นที่แหล่งใหญ่ของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เราก็กังวลว่า พื้นที่เหล่านี้มันเป็นที่อ่อนไหวทางสิ่งแวดล้อมนะแล้วก็เรากังวลว่ามันจะเกิดผลกระทบสร้างความ ไม่เชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคนะครับแล้วก็อาจจะเกิดการปนเปื้อนกับทั้งดินทั้งน้ำทั้งน้ำใต้ดินนะครับ
เห็นสภาพของฟองต่างๆที่เกิดขึ้นสีน้ำที่เปลี่ยนไปก็น่าเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้ต้องถามคุณอรวรรณว่าเอ๊ะทำไมในส่วนของอำเภอกบินบุรีและศรีมหาโพธิ์เนี่ยถึงจะเป็นเป้าหมายในส่วนของการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมรีไซเคิลขนาดใหญ่ในพื้นที่ด้วยครับ
มี3จุดประเด็นสำคัญนะคะที่มีการเชื่อมโยงค่ะคำถามแรกที่ ชาวบ้านพยายามตั้งคำถามก็คือว่าในเมื่อเขาเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาเรื่องของเกษตรอินทรีย์ได้ทำไมถึงไม่ไปในเส้นทางนี้ แต่ปรากฏว่ามีการพัฒนาพื้นที่อย่างเช่น EEC ค่ะ ปราจีนบุรีเนี่ยอยู่ในพื้นที่รอบนอก เส้นทางคมนาคมง่ายสะดวกค่ะ แต่ว่าที่ดินที่มันอยู่ในรอบนอกเนี่ยก็ยังไม่ได้สูงมากนะก็เลยทำให้โรงงานเนี่ยมาขยายในพื้นที่นี้ส่วนอีกอันนึงประเด็นสำคัญก็คือว่าเดิมทีค่ะเรามีคำสั่งคสช.ที่ 4/2559 ค่ะ ตั้งแต่มีคำสั่งนี้เมื่อปี 59 หลังจากนั้นค่ะ 6061 โรงงานขยายเต็มพื้นที่ใน 2 อำเภอนี้โดยเฉพาะอำเภอกบินบุรีกับอำเภอศรีมหาโพธิ์และประเด็นสุดท้ายที่เชื่อมโยงซึ่งน่าสนใจค่ะประเด็นนี้นะคะก็คือเรื่องของ นายทุนในพื้นที่มีการเอื้อให้กับประโยชน์ธุรกิจด้านนี้โดยตรงลองไปฟังเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งจากผู้ประสานงานผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษอุตสาหกรรมค่ะ
เรื่องที่น่ากังวลใจเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคตการตรวจสอบ ธุรกิจประเภทนี้มันมีมาตรฐานต่ำลงมากก็คือการบังคับใช้กฎหมาย มันต่ำมากต่ำจน ผู้ประกอบธุรกิจสามารถทำอะไรตามอำเภอใจเนาะตามอำเภอใจได้เลยโดยไม่ต้องสนใจว่ากฎหมายจะตาไว้ยังไงระเบียบข้อปฏิบัติมีอะไรแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เรามองว่ามันเป็นธรรมาภิบาลเนาะก็คือผู้ที่รับผลกระทบเนี่ยจะรับผลกระทบอะไรนี้คุณไม่ต้องไปสนใจ ถ้าคุณได้กำไรคุณก็ทำธุรกิจของคุณไปมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆเนาะ
ค่ะและนั่นก็คือบางส่วนนะคะที่ดิฉันลงไปสำรวจเพียงระยะเวลาสั้นๆแต่จริงๆแล้วปัญหาเรื่องการลักลอบทิ้งกากของเสียถ้าเชื่อมโยงตั้งแต่ครั้งแรกข่าวแรกวันนี้ที่เราเปิดมาเรื่องกากแคดเมียมค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้นะคะที่หลายฝ่ายพยายามจะทำงานกันเรื่องการปกป้องสุขภาพของประชาชนในพื้นที่เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ต้องทำคู่ขนานกันแต่ในเวลานี้คุณการสงสัยไหมคะว่าแล้วกากแคดเมียมเนี่ยควรจะทำอย่างไรแล้วใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
ครับ ครับซึ่งก็เห็นว่าหลายครั้งในหลายกรณีเนี่ยก็จะมีการเกิดเหตุเกิดขึ้นนะครับบางทีสาวไปเนี่ยแล้วก็เอาผิดไม่ได้ด้วยในส่วนนี้เนี่ยจะต้องมีหน่วยงานกระทรวงไหนเข้ามารับผิดชอบแก้ปัญหาหรือว่าเราจะทำยังไงให้การสอบสวนสืบสวนต่างๆเนี่ยมันไปถึงต้นตอจริงๆและเอาผิดได้จริงๆครับ
จริงๆแล้วถ้าเราตั้งข้อสังเกตนะคะกระบวนการขนส่งของกากแคดเมียมครั้งนี้เนี่ยต้นทางอยู่ที่จังหวัดตาก
ครับ
โรงงานอุตสาหกรรมจังหวัดตากมาถึงโรงงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครคำถามแรกก็คือว่ากระทรวงคมนาคมที่เกี่ยวข้องการขนส่งปล่อยผ่านมาได้อย่างไรแสดงว่าการขนย้ายสิ่งของที่เป็นวัตถุอันตรายแบบนี้เล็ดลอดสายตาเส้นทางเหล่านี้มาได้อย่างไรประเด็นที่2ก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะกรมโรงงานอุตสาหกรรมเขาจะมีแอปพลิเคชันค่ะเวลาจะขนย้ายกากของเสียไม่ว่าจะไปจากต้นทางหรือปลายทางจะต้องมีการแจ้งเป็นระบบนะคะซึ่งจริงๆแล้วระบบนี้เนี่ยมีมานานแล้วแต่แสดงว่าต้องมีจุดโหว่ช่องโหว่ในการที่ทำให้การขนย้ายวัตถุอันตรายเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้จริงๆ
ครับ
ประเด็นสุดท้ายค่ะก็คือว่าเมื่อเราพบของกลางที่ตั้งอยู่ในพื้นที่แล้วคำถามก็คือว่าใครควรจะเป็นคนรับผิดชอบโรงงานปลายทางหรือโรงงานต้นทางแล้วจริงๆวัตถุเหล่านี้เนี่ยควรจะเอากองไว้แบบนั้นหรือจริงๆควรจะต้องรีบขนย้ายเพื่อที่จะไปฝังกลบให้ถูกต้องในประเทศไทยเราตอนนี้เนี่ยมีจุดที่จะทำการฝังกลบกากแคดเมียมได้จริงๆเพียงแค่2จุดเท่านั้นเองนะคะซึ่งน้อยมากเลยเมื่อเทียบกับกากของเสียอุตสาหกรรมที่มีอยู่ในพื้นที่ในเวลานี้ค่ะคุณกัน
ครับ อืม ครับ